สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะครับ Royal Enfield Classic ห้าร้อย นะครับ คันนี้เป็นตัว Black นะ เป็นสีดำนะครับ ตอนนี้วิ่งมาแล้ว หมื่น กับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่ากิโลนะครับ ตัวรถสวยสภาพดีนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชน คันนี้คู่มือ Book Service มีมาครบนะครับ สภาพสวยเลยมีมาพร้อมของแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับสภาพเท่ๆเลย คันนี้ได้ท่อแต่งนะครับ เป็นท่อทรงบวบนะ มีผ้าพันท่อมาแล้ว ชุดหลังนะครับ จะมีตัวครอบไฟเลี้ยวครอบไฟท้ายมาให้เรียบร้อยนะครับ เท่ๆเลยนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆเลย คันนี้จะได้ crash bar กันล้มนะครับ crash bar กันล้มคันนี้ใหญ่มากนะครับ นี่ใหญ่เลย แข็งแรงมาก มีครอบไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยวหน้า มีมาครบ กระจกปลายแฮนด์นะครับ ก้านมือ ก้านเบรก ก้านคลัตช์มีนะครับ มีที่จับโทรศัพท์มาให้แล้วด้วย พร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวรถเป็นสีดำนะครับ ตัวเครื่องเป็นสีดำเลย เท่มากนะครับ ตัวนี้หายากนะครับ ใครสนใจลองเข้ามาชมกันได้เลยที่ร้านเรานะครับ เค พี Pro Superbike อยู่ในซอยบรมราชชนนี เก้าสิบเก้า นะครับ มีรถให้เลือกชมมากมายเลยนะครับ ชมสภาพคันนี้กันต่อครับ สวยสวยเลย รถพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ สภาพดีเลย เบาะนะครับ หุ้มมาใหม่แน่นๆเลยนะครับ ยางหน้ายางหลังเหลืออีกเพียบ ใช้ได้อีกยาวๆนะครับ สีสวยจริงๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูสักนิดนะครับ เสียงเพราะๆเลย คันนี้ใครสนใจสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ เค พี โปร ซูเปอร์ไบค์ ดอท คอม นะครับ หรือว่า Facebook ไอ จี ไลน์ เค พี Pro Superbike ทุกช่องทางเรามีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ สามารถโทรเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ